สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ พี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวิดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าแอดวิดแล้วให้อีหยังมาเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่งและสาม สองเนาะค่ะ เอาไผมักแนวทางของแอดวิดก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นตัวเดียวเด่นเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าเนาะค่ะตัวเดียวอยู่ที่เก้าว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเน้นเก้าห้า เก้าสามและเก้าสองมักเก้าหยังกะจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะยายไพมักสูตรนี้พี่น้องคะเข้าดีเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเจ็ดสามสามเจ็ดงวดนี้เก้าแปดห้าแปดเก้าห้านะคะ พี่น้องเอาผู้ใดมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องคะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เปาบุญจิ้นว่าสั้นพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเปาบุญจิ้นแล้วเข้าเจ็ดสองห้าบ่พี่น้องสามคู่เพิ่นเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเอ่อเด่นหากับอีหยังนั่นพี่น้องเด่นหากับหกบ่ตัวหนังสือเพิ่นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าเน้นหาเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกเก้าและแปดเจ็ดสามเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนสุราษฎร์เนาะงวดที่แล้วเอ่องวดที่แล้วเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้เนาะเพิ่นบอกว่าแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องเจ็ดแปดหนึ่งสองเนาะค่ะข้างเทิงเพิ่นบอกว่าหนึ่งสองข้างล่างเจ็ดแปดเน้นหนึ่งสองก็เจ็ดแปดนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องบัดเนี่ยสูตรนี้เป็นแนวทางของเอ่อแอดกอยใจนะคะแอดกอยใจบอกว่าเลขเด่นหลักสิบอยู่ที่เอ่อ อ่าศูนย์สองสามหลักหน่วยอยู่ที่แปดเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องอันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเน้นหลักสิบอยู่ที่ศูนย์กับสามหลักหน่วยแปดกับสองนะคะสำหรับแนวทางของแอดกอยใจเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์เอานี้อ่านให้แล้วนะพี่น้องเนาะมาเบิ้งสูตรนี้เลขสูตรนี้เลขเด่นนะคะงวดที่แล้วหาก็หกมาหานะคะเด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้ากับศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะมากระจวดจ้าตัดบึ้มตามเพิ่นได้เลยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ตำลาวว่าซั่นงวดที่แล้วมาสองหานะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สามสอง สามหนึ่งและสองหนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะเด่นล่างเข่าของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นแก้ตัวเลขเด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเจ็ดสามสี่นะคะมาสามกับเจ็ดเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองแปดเก้าว่าซั่นเออแปด แปดกับเก้าก็มาแฮงเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะสูตรใหม่เพิ่นนะคะเด่นศูนย์สามแปดสูตรหนึ่งสูตรที่สอง สี่หกเก้าว่าซั่นพี่น้องสำหรับขนมลาวสูตรหน่วยล่างว่าซั่นพี่น้องหน่วยล่างว่าหันหลักสิบอันนี้หน่วยล่างของแอดนูน้ำคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าแอดทะเลใจพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเด่นหนึ่งกับสองเนาะค่ะแอดไอแอดทะเลใจนะคะพี่น้องค่ะไผมักแนวทางเพิ่นอ่าส่วนมากก็จะลดหลายอาจารย์นะพี่น้องเนาะงวดวังหันเนาะเอามาตามต่อจากงวดนี้สิมาบอนะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจนะคะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดบึมเนาะแคปหน้าจอสามตัวเลยเด้อพี่น้องอย่าไพ่ขันตัวเลขหลายแน่ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอ่านย่านอ่านผิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของเพิ่นซื้อว่าอีหยังบ่เพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าและสองศูนย์นะคะมากระจวดจาดตามได้เลยเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชนะคะแอดซินโคราชเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อ่าหกศูนย์เจ็ดแปดเอ้ยหกศูนย์แปดเจ็ดนะศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดและเจ็ดแปดเออคนก็ให้แปดเจ็ด เจ็ดแปดมาหลายได้มื้อนี้พี่น้องมาคือขนมไทยบ่เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นหกสอง เจ็ดสอง แปดสองและเก้าสอง ศูนย์สอง เก้าสองนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดเต็มเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะศูนย์เก้าสอง สองสองสอง เก้าสอง สองสอง สองศูนย์และเก้าศูนย์ สองสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแนวแนวทางของยายไพงวดที่แล้วรุดเด้อพี่น้องงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องค่ะมาตามต่อนะคะเด่นหกกับหนึ่งนะคะสามตัวอยู่ที่เจ็ดหกหนึ่งนะคะแล้วสองตัวอยู่ที่อ่าหกหนึ่ง หกเจ็ดอ่าหกสามและเก้าเก้าเนาะค่ะแต่ว่าพี่น้องมีแต่ว่าพร้อมถ้าเก้ามาถ้าหกกลับหัวเป็นเก้าเนาะก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสามและหกเก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ จุดวิ่นอยู่ที่หกหนึ่งเจ็ดสามนะคะสำหรับตำลาวยายไพมื้อนี้ขอให้เฮงๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้า เออมาเบิ่งสูตรนี่เพิ่นบอกว่าเด่นนะคะเด่น อ่างวดที่แล้วเด่นสามมาสามเจ็ดงวดนี้เด่นห้าว่าซั่นพี่น้องหาอีหยังดีเนาะว่าซั่นเนาะค่ะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์อันนี้ยายไพบ่อ่านให้เด้อพี่น้องเพราะว่าหยังวะเตี้ยเพราะว่าแนวทางเพิ่นสามโตเพิ่นหลายเนาะพี่น้องจดแคปหน้าจอเอาแล้วก็เอาไปเบิ่งได้เลยนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของคนสุราษฎร์นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดมูน่านะคะเพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเข้าสองห้าห้าสองเนาะจ้ะมาตามจอจากงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งหกนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าห้าสองงวดนี้หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหก แปดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเอ้ยแปดเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแขนแขนจวดไปโหลดสองหนึ่งหนึ่งสองแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะต่อไปเลยจ้าคนสุราษฎร์บอกว่างวดที่แล้วรูดแปดรูดแล้วมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่ารูดแปดอีกคือเก่าสีมาบอว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อยากเห็นคนถือเลขว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นรูดหาก็หกเนาะจ้าเอาแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยสำหรับแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นชื่อว่าแอดเจริญนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะมื้อนี้ตามเล่าเด่นแปดนะคะสามแปดเก้า แปดสาม แปดเก้า สามเก้าเน้นแปดหาเม็ดเดียวแปดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทวัชชัยเนาะแอดทวัชชัยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นนะคะเพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์เก้าแปด เก้าแปดเก้านะคะสองตัวศูนย์เก้าเก้าแปดและศูนย์แปดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไพบอกว่าหน่วยลางว่าสั่นห้าหกเจ็ดว่าสั่นน่าจะเน้นหกเนาะอันเน้นหกยายไพก็มีหมู่แล้วแอดไพเอ้ยเนาะค่ะเนาะถ้าเน้นหกยายไพก็จะมีเพี้ยนนะคะ <laughs> เอาว่าไปตามสูตรเด้อพี่น้องเว้ากันม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสามโตของแอดไพค่ะพี่น้องค่ะแอดไพบอกว่าสามเอ้ยสองโตเพิ่นน่าจะมีห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ดเน้นห้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสามโตเพิ่นบานพี่น้องค่ะอ่าสามโตแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับไผมักแนวทางของแอดไพเนาะค่ะงวดที่แล้วแอดไพเอ่อขนมไทยเข่าสามตัวแตกแปดเก้าแปดเนาะมาตามต่อเด้องวดนี้แอดไพถ้าเพิ่นให้ถ้าเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะ ตำลาวมื้อนี้เด่นหนึ่งนะคะ พี่น้องยายไพมีหมู่เด้อยายไพเด่นหนึ่งกับหกเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ มักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็ค่อยว่ากันนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อ่าสามตัวแอดโมนานะคะ พี่น้องค่ะ เอายายไพ่ปิดท้ายอยู่ในแนวทางแอดโมนาเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยเว้ากันอีกคลิปหนึงอีกคลิปใหม่เนาะมื้อแลงจะมาซาแน่เพราะว่ารอหลายๆอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่าเพิ่นแคปหน้าจอเลยมีสามตัวสองตัวเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่ใหม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า